กบฏจีนนายก่าย วางแผนปล้นวังหลวงสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ กบฏจีนนายก่าย การกบฏครั้งสำคัญของชาวจีน ในสมัยกรุงศรีอยุธยานับเป็นเหตุการณ์ใหญ่ช่วงต้นแผ่นดิน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ มูลเหตุของกบฏสืบย้อนกลับไปเมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ยังดำรงตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้าในสมัยของพระเชษฐาของพระองค์ คือสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 9 ปี 2251 ถึง 2275 หรือพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ พระองค์จึงมีสิทธิอย่างถูกต้องในการสืบราชบัลลังก์ต่อจากพระเชษฐา แต่ในบั้นปลายพระชนมชีพของพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ ทรงต้องการให้พระราชโอรสสืบราชสมบัติมากกว่า เจ้าฟ้าอภัยจึงกลายเป็นผู้ท้าชิงราชบัลลังก์กับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ หรือกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในขณะนั้นทันที แต่สุดท้ายสงครามชิงราชสมบัติจบลงด้วยชัยชนะของกรมพระราชวังบวรสถานมงคล คำให้การชาวกรุงเก่าเล่าว่าภายหลังเหตุการณ์สงบแล้วกรมพระราชวังบวรสถานมงคลได้ขึ้นครองราชย์เถลิงพระนามว่า พระเจ้าบรมราชา และสำเร็จโทษเจ้าฟ้าอภัยกับเจ้าฟ้าปรเมศ พระราชโอรสของพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ ผู้สมคบคิดชิงราชสมบัติกับพระองค์ ปีถัดมาภายหลังการปราบดาภิเษกเถลิงราชสมบัติแห่งกรุงศรีอยุธยาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับพันจันทนุมาตร เจิม เล่าถึงเหตุการณ์เมื่อปี 2277 ว่าชาวจีนเกิดความไม่พอใจสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเกี่ยวกับกรณีการประหารชีวิตเจ้านายและขุนนางที่เกี่ยวข้องกับเจ้าฟ้าอภัย จึงมีการสมคบคิดกันก่อความวุ่นวายแต่ความแตกเสียก่อน ดังความว่า ครั้น ณ เดือน 10 แรม 10 ค่ำ เพลาค่ำ ผู้อยู่รักษากรุงเทพมหานคร กรุงศรีอยุธยา บอกหนังสือขึ้นไปกราบบังคมทูลพระกรุณาว่า จีนนายไก้ สะกดตามต้นฉบับผู้เขียน คบคิดกันเพลาค่ำยกขึ้นมาจะเข้าปล้นเอาพระราชวังหลวงประมาณ 300 คน ข้าพระพุทธเจ้า ผู้อยู่รักษากรุง ทั้งปวงชวนกันออกไล่ตีแตกจีนแตกหนีกระจัดกระจายไป ชาวจีนกลุ่มดังกล่าวคือจีนจากชุมชนนายก่าย พากันรวมสมัครพรรคพวกรวมกำลังกันได้ 300 คน วางแผนเตรียมการบุกเข้าไปปล้นพระราชวังหลวงแล้วจึงหลบหนี ขณะนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศไม่ได้ประทับอยู่ในกรุงศรีอยุธยา แต่เสด็จไปคล้องช้างที่เมืองลพบุรี อย่างไรก็ตามการกบฏครั้งนี้วางแผนไม่รัดกุมพอ ข่าวรั่วไหลไปถึงผู้รักษากรุง วังหลวงจึงนำกำลังเข้าปราบปรามเป็นผลสำเร็จ เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงทราบ จึงเสด็จกลับกรุงศรีอยุธยาแล้วทรงให้ดำเนินการไต่สวนสืบหาความจริงต่างๆ ดังความว่า ทรงทราบแล้วเพลาตี 11 ทุ่มจะรุ่งขึ้นวันแรม 11 ค่ำก็เสด็จพระราชดำเนินลงมา ณ กรุงเทพมหานครศรีอยุธยา ครั้นเสด็จพระราชดำเนินมาถึงกรุงแล้ว จึงทรงพระกรุณาให้สืบสาวจับจีนซึ่งคบคิดกัน จับได้ 281 คน ทรงพระกรุณาสั่งให้ลงพระราชอาญาขับเฆี่ยนโบยตีที่เป็นเหตุ 10 คนให้ประหารชีวิตเสีย ที่ปลายเหตุนั้นให้จำไว้ ณ คุก สรุปว่ามีคนจีนถูกจับกุมทั้งสิ้น 281 คน จากเหตุการณ์กบฏจีนนายก่าย พระเจ้าแผ่นดินทรงมีบัญชาให้ประหารชีวิตต้นคิดและผู้นำกบฏทั้งสิ้น 10 คน ส่วนคนอื่นๆ ให้ลงพระราชอาญาและจำคุก จากตัวเลขผู้ก่อการ ผู้ถูกจับกุมและถูกประหารชีวิตที่มีเป็นหลักร้อยหลักสิบ เทียบกับจำนวนประชากรของชุมชนจีนย่านคลองนายก่ายถือว่ามีจำนวนไม่มากนัก เพราะนี่คือชุมชนย่านการค้าขนาดใหญ่ของชาวจีนสมัยอยุธยา ว่าราชสำนักอยุธยาเข้มงวดและระมัดระวังในการปราบปรามฝ่ายกบฏจีนนายก่ายอย่างมาก โดยแยกแกนนำออกจากไพร่พลที่ทำตามคำสั่งผู้นำ ไม่เหมารวมทั้งหมดเพื่อป้องกันมิให้กระทบความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับชาวจีนกลุ่มอื่นๆ แม้ตามกฎหมายและจารีตสมัยอยุธยาแล้ว การก่อกบฏสามารถนำมาซึ่งการล่มสลายของทั้งชุมชน เพราะผู้เกี่ยวข้องจะต้องโทษประหารเก้าชั่วโคตร ปราบปรามกบฏครั้งนั้นจึงไม่มีผลทำให้ชุมชนจีนคลองนายก่ายถึงคราวอวสาน ทางการเชื่อว่าชาวจีนในย่านนี้ส่วนใหญ่มิได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกบฏ ดังจะพบว่าในปี 2310 เมื่อกองทัพอังวะเข้าล้อมกรุงศรีอยุธยา ไพร่พลจากชุมชนจีนนายก่ายภายใต้การนำของหลวงอภัยพิพัฒน์ จีน จำนวน 2,000 นาย คือกองกำลังอาสาที่เข้ารบต่อต้านฝ่ายพม่า โดยนำกำลังออกไปตีค่ายอังวะที่ค่ายโพธิ์สามต้น ก่อนถูกข้าศึกตีแตกพ่ายกลับมาจนต้องถอยไปตั้งหลักอยู่ที่วัดทะเลหญ้า วัดบรมวงศ์อิฐวรารามในปัจจุบัน ถือเป็นการยืนยันการมีอยู่ของชุมชนจีนย่านคลองนายก่าย ซึ่งดำรงอยู่จนถึงฉากสุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา และมีบทบาทสำคัญในช่วงเสียกรุงครั้งที่สองด้วย